ไปดูมาแล้วเนี่ยก็ประเด็นสำคัญก็คือว่าผมก็ได้เอาผู้เกี่ยวข้องมานะครับเปิดเข้าไปปิดเนี่ยมีตัวแทนทุกฝ่ายมีปลัดกระทรวงมีอธิบดีนะครับมีผู้กำกับ ผู้แลผู้ที่ดูแลพื้นที่นะครับแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนทั้งเจ้าของคลังทั้งอคสทั้งพาณิชย์จังหวัดมาดูร่วมกันทั้งหมด เข้าไปแล้วก็พบว่าเราเราก็สุ่มฉ่ำฉ่ำข้าวตรวจสอบนะครับเอ่อผมพยายามให้เขา กระจายทุกส่วนเพราะนั้นในตลอดแถวทั้งหมดเนี่ยเราจะฉ่ำบนฉ่ำล่างฉ่ำเป็นระยะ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 หนึ่งก็ประมาณสักสองเมตรสามเมตรก็จะได้ข้าวออกมานะครับก็ทั้งหมดเนี่ยทุกส่วนเราทุกซอกทุกมุมให้มันมีลักษณะที่เป็นตัวอย่างที่สามารถทดแทนได้จริงๆนะครับกระสอบไหนมีหยากไย่มากก็เอาเลยกระสอบนั้นมันเก่าหน่อยก็เอาเพื่อจะให้ดูว่าทั้งหมดเป็นไงแต่ออกมาแล้วเนี่ยเม็ดข้าวมันก็เห็นเหมือนกันหมดก็คือสีมันมันตัวข้าวยังเป็นตัวเม็ดดีอยู่ยังเห็นจมูกข้าวยังเห็นอะไรอยู่ยังเรียวสวยงาม สีมันอาจจะจางไปนิดหนึ่งพอสีจางไปเนี่ยเออเราก็คิดว่าอ่าเราอยากจะดูเพราะข้าวมันเก่าสิบปีมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ความหอมเนี่ย มันก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะจะจางหน่อยนะครับ ไปดูทั้งหมดเนี่ยมีกระบวนการถ่ายวิดีโอครบถ้วนทั้งหมดตั้งแต่กระบวนการต้นจนจบ เสร็จแล้วก็ได้ให้เขาตั้งตั้งหม้อในในที่ที่ลงลงสีพูนผลเนี่ยตั้งหม้อข้าวสี่สี่สี่หม้อหม้อไฟฟ้าแล้วก็หยิบเอาข้าวของทั้งสองโกดังโกดังละละละสองถุงคือเอาข้าวทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ใส่สองโกดังโกดังละสองถุงก็เอาไปต้ม ต้มเสร็จออกมาเม็ดข้าวมันก็สวยงามนะครับแล้วก็มันก็โอเคเลยแล้วก็ยังเห็นเม็ดข้าวเรียงอะไรอยู่ กลิ่นหอมก็หอมนะครับก็เลยเอามาลองดู ผมก็พิสูจน์ให้คนแรกนะครับโดยให้เจ้าของคลังคุณมากินด้วยถ้าคุณดูแลดีคุณก็กล้ากินคุณดูแลไม่ดีคุณก็ไม่กล้ากินและเอาสักขีพยานทั้งหมดมาข้าวก็ยังกินได้ยังมียางข้าวนะครับแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมแต่ว่าจางไปหน่อยเพราะนั้นอันเนี้ยถ้าโดยรวมผมถามคนก็บอกว่าข้าวข้าวสิบปีข้าวหอมมะลิที่ดีเนี่ยมันสามารถเอามาทำเป็นข้าวเม็ดข้าวผัดได้ทำข้าวมันไก่ได้นะครับแล้วก็จริงๆจะหุงก็ยังดีกว่าเช่นเช่นเอาไปขายให้ ราชทัณฑ์อย่างเงี้ยนักโทษแทนที่จะกินข้าวได้ก็ยังกินได้ถ้าราคามันพอไปได้นะครับเพราะนั้นคิดว่ากลับมา <coughs> คิดว่ากลับมาเนี่ยจะจะเอาเข้าคณะกรรมการ บนขนะครับแต่ว่า ท่านปลัดก็บอกผมว่าไอ้ชุดนี้มันน่าจะขายได้เลยเพราะว่า คำสั่งของบนขเนี่ยเคยอนุมัติให้ขายหมดอยู่แล้วก็อย่างไรก็ตามผมก็ให้ไปตรวจสอบว่าความชัดเจนเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเรามากระทำในในเรื่องที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะติดขัดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะลงมาตรวจสอบแต่คิดว่าตอนแรกว่าจะเอาเข้ามนของวดแรกงวดหน้าเลยแต่คิดว่าจะทำได้เร็วกว่าก็คือจะดูว่าถ้าขายได้ก็จะให้องค์การคลังสินค้าประกาศ ประมูลข้าวเพราะนั้นเงินที่ได้มามันก็จะเป็นเงินของรัฐนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโรงสีเขาก็จะได้ค่าค่าเช่าโกดังแล้วก็ค่าลมยาไปทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้ามันเปิดปลดออกครับปั๊บเนี่ยเขาก็จะได้ใช้โกดังนั้นนะในการทำมาหากินต่อ
มูลค่าเท่าไหร่
เออ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณ สามถึงห้าร้อย ล้านน่าจะได้แต่ก็อยู่ที่ราคานะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ประมาณเออ แสนห้าแสนห้ามันก็คูณร้อยนะครับแสนห้าคูณร้อยมันก็เอ่อ ล้านห้าสิบห้าล้านตัน สิบห้าล้านตันก็ ก็แล้วแต่ราคาที่ประเมินได้แต่ว่าผมว่าหัวใจสำคัญมันคือว่าเอาข้าวออกมาทำให้มันเคลียร์ซะนะครับเพราะว่าตอนที่เขาบอกว่าเขาโดนกล่าวหาว่าข้าวเนี่ย เน่าแล้วมันก็ยังขายไม่ได้แต่ว่ากระบวนการมันเท่าที่ไปสืบประวัติมันก็มีว่ามีการประมูลแล้วแล้วแล้วก็มีการทิ้งงานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็เลยค้างไว้แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยก็ถูกขายเป็นข้าวเน่าหมด อันนี้เป็นโกดังเข้าใจว่าจะน่าจะเหลือสองโกดังสุดท้ายเพราะนั้นผมก็พยายามจะทำอันนี้ให้มันชัดเจน ถ้าถ้ายังมีโกดังเหลืองเหลืออีกก็จะไปจัดการให้จบคือยังไงมันก็ควรจบให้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 หมดสิ้นนะครับมันไม่ควรจะทิ้งค้างไว้แล้วข้าวมันเป็นข้าวที่ยิ่งนานวันยิ่งมีปัญหาเพราะฉะนั้นทำให้มันชัดเจนแล้วก็มีทุกฝ่ายรับรู้ก็จะสามารถได้เงินที่มันค้างอยู่เนี่ยเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์มากขึ้น โอเคนะครับ
ข้าว